ค่ะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขความฝันนะคะ ความฝันของนนทิยานะคะตอนนี้ขณะนี้เวลานี้นนทิยายังอยู่จังหวัดอุดรนะคะพาน้องอันมาสอบสัมภาษณ์นะคะ นนทิยาก็อยากจะมาแบ่งปัน FC นะคะ เพราะว่านนทิยาซื้อเลขไว้แล้วก็ฝันดีนะคะฝันว่าได้นึ่งข้าวนะคะ ได้นึ่งข้าวเหนียวนะคะ นนทิยาเคยฝันแบบนี้นะคะ เคยฝันแบบนี้เลขเข้านะคะ ก็จะมาแบ่งปัน FC ว่านนทิยาซื้อเลขไว้ มันมีแค่2คู่นะคะ2คู่ เลขบ่หลายโตนะคะ ซื้อไว้แล้วก็ฝันว่าได้นึ่งข้าวเหนียวนึ่งบ่หลายนะคะนึ่งบ่หลายนึ่งบ่หลายในความฝันนะคะก็บ่รู้ว่า <laughs> มันจะถูกโตที่เราบ่เน้นหรือเปล่านะคะ ซื้อไว้แค่2คู่นะคะนนทิยาก็จะให้เบิ่งหลักฐานนะคะ ที่นนทิยาซื้อไว้นะคะ เป็นสลากกินแบ่งซื้อไว้ประมาณ5ใบนะคะ สาเหตุและผลที่ซื้อเลขตัวนี้นะคะ ซื้อไว้เพราะว่าฝันเกี่ยวรถนะคะฝันเกี่ยวรถกลางคืนกับฝันนะคะ นอนกลางคืนฝันว่าขับรถไปนะคะ ไปทางแบบถอยหลังนะคะขับถอยหลังทางน้อยๆก็ถอยได้นะคะ แล้วก็เดินหน้าแล้วก็ถอยหลัง ฝันกลางคืนนะคะ แล้วก็นอนกลางวันนะคะนนทิยาบ่สบายกินยานะคะ กินยาแล้วก็นอนกลางวันก็ฝันอีกนะคะฝันกลางวันนะคะฝันว่าขับรถอีกนะคะ ก็เลยซื้อเลขทะเบียนรถนะคะ ทะเบียนรถเก๋งของนนทิยานี่เป็น 8059 นะคะ 8059 นะคะ เลข4โตแต่ว่านนทิยาไปหาซื้อมันบ่ได้นะคะ เลข4โตก็ได้แต่2โตท้ายมานะคะ หลังจากนั้นก็ไปซื้อเลข6226 ไว้นะคะหลักฐานให้เบิ่งว่านนทิยาซื้อไว้ตัวใดแน่นะคะ เลขที่นนทิยาซื้อไว้มี 5995 กับ 2662 มีส่ำนี้นะคะ ซื้อไว้แล้วก็ฝันดีฝันว่าได้นึ่งข้าวนะคะนึ่งข้าวเหนียวนะคะ ไปซื้อ059บ่มีนะคะ ได้แต่59 95นะคะ คือบ่เกี่ยวหลักร้อยบ่เกี่ยวตัวหน้านะคะ เอาแค่2ตัวนะคะ หาได้แค่2ตัวท้ายนะคะ 6226 แล้วก็ 5995 นะคะ แล้วก็ฝันว่าได้นึ่งข้าวนะคะ ฝันว่าได้นึ่งข้าวเหนียวนึ่งข้าวเหนียว2รอบนะคะ รอบแรกก็นึ่งบ่หลาย รอบ2แล้วก็นึ่งใหม่อีกนะคะ เคยฝันแบบนี้นะคะนนทิยาเคยฝันแบบนี้เลขเข้านะคะก็บ่รู้ว่ารอบนี้จะเข้าหรือบ่เข้านะคะ แต่ก่อนนี่เคยฝันแบบนี้เข้า ปัจจุบันนี้มันจะคือแต่ก่อนนี่บ่นะคะนนทิยาก็เลยอยากจะมาแบ่งปันช่วงที่นั่งรอลูกสอบอยู่นี่ คือนนทิยาบ่ได้ไปถ่ายคลิปหาคลิปหาแนวทางให้ FC นะคะจำเป็นอย่างยิ่งก็ต้องเอาแนวทางของนนทิยามาแบ่งปันนะคะ สรุปว่าในคลิปนี้จะเป็นเลขความฝันนะคะฝันของนนทิยาซื้อเลขไว้แล้วฝันดีนะคะ ก่อนจะซื้อนี่ก็ฝันเกี่ยวรถก่อนนะคะ ฝันเกี่ยวรถทะเบียนรถมันเป็น 8059 นะคะ ก็บ่ได้นะคะ ก็ได้ซื้อแต่5995 2662นะคะ ซื้อไว้ โตที่นนทิยามักโตมักโตชอบคือโตวงกลมนะคะ วงกลม 59 กับ 26 นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ เวลา FC ซื้อก็ซื้อบนซื้อล่างเด้อค่ะนนทิยาอยากจะแบ่งปันก็บ่รู้ว่าจะมาหรือบ่มาจะใช่หรือบ่ใช่ หลายๆ ปีผ่านมาที่นนทิยาซื้อเลขไว้แล้วฝันว่าได้นึ่งข้าวพี่น้อง มันเข้าจริง ๆนะคะ ก่อนหน้านี้นนทิยาเคยซื้อเลขไว้52 53แล้วก็ฝันว่าได้นึ่งข้าว เลขออก53มาตรงๆนะคะ ก็เคยฝันลักษณะนี้คือเลขเข้านะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ แต่ปัจจุบันนี้มันจะเป็นคือก่อนหน้านี้จะเป็นคือกันบ่นะคะนนทิยาก็บ่รู้นะคะ เฮาก็ถ่ายทำให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนนทิยาเป็นสื่อนำเสนอนะคะ ก็มีอีหยังดีๆก็อยากจะแบ่งปัน FC นะคะ มีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุดบางครั้งนนทิยาฝันบางครั้งมันก็ไปเพื่อนบ้านบางครั้งมันก็มารัฐบาลไทย ก็บ่รู้คือกันว่างวดนี้จะมาหรือบ่มาจะใช่หรือบ่ใช่นะคะ ทางช่องเฮานี่เป็นแค่สื่อนำเสนอนะคะ หลายท่านหลายคนก็อยากให้นนทิยา ไปตามอาจารย์นั่นอาจารย์นี่ช่วงนี้ก็ ยากจักหน่อยพี่น้องเอ้ยแล่นไปแล่นมานะคะยาก พาน้องอันมาสอบ2รอบแล้วนะคะ สอบข้อเขียนผ่านแล้วนะคะ อาทิตย์ที่ผ่านมารอบนี้ก็มา สอบสัมภาษณ์อีกนะคะ ก็บ่ได้ไปหาแนวทางให้ FC พักหลังๆนี่ก็มีแต่โทรสัมภาษณ์นะคะ สำหรับเลขลาวของพี่วาดนะคะ อาจจะเป็นตอนเย็นๆนะคะนนทิยาจะ พี่วาดบอกว่าจะให้สัมภาษณ์แล้วจะบ่ให้นนทิยาเอาแนวทางมา มาเล่าเอาเองนะคะ <laughs> เพิ่นจะให้เอาเสียงเพิ่นสัมภาษณ์แล้วนะคะเพิ่นก็นัดนนทิยาตอนเย็นๆให้นนทิยากลับจากอุดรนะคะ จะไป สัมภาษณ์ให้เลขลาวของพี่วาดนะคะ เพราะว่ามื้อนี้มันเป็นวันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์เลขยังบ่ทันได้ออก ก็เป็นวันจันทร์ถึงจะออกเลขลาวนะคะนนทิยาจะขัดจักหน่อยเด้อพี่น้องช่วงนี้ก็ FC บางท่านบางคนบ่โชคดีเพิ่นก็อยากได้แนวทางลาวแต่ว่าอยากได้อาจารย์ใด ที่เลขน้อยที่สุดนะคะ เลขหลายเพิ่นก็บ่มี แนวทางมาลงทุนนะคะบ่มีเงินมาลงทุนบอกตรงๆ มันก็ซื้อแค่5บาท10บาทนะคะนนทิยาจำเป็นต้องคัดนะคะ คัดเอาอาจารย์ใดที่เลขน้อยที่สุดนะคะ เลขหลายก็เป็นการลงทุนหลายนะคะก็คัดเอาน้อยๆเจ้าได้น้อยๆนะคะ บางคนก็จะให้นนทิยาตามแม่บุภานะคะ แม่บุภาเลขเพิ่นกับเขา05มาตรงๆนะคะ เดี๋ยวนนทิยาจะตามให้นะคะ ไม่เกินวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นแนวทางของนนทิยานะคะ นนทิยาฝันเกี่ยวรถนะคะ ฝันเกี่ยวรถสองมือนะคะ ฝันกลางคืนแล้วก็ฝันกลางวันอีกนะคะ ทะเบียนรถเป็น 8059 นะคะ นนทิยาก็เลยไปซื้อสลากกินแบ่งไว้กับเลข 26 เลข 26 นี่เป็นเลขพ่อยอดวอนนะคะ เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้จับนกสองโตวนนทิยาก็ตี 26 นะคะ 2662 นะคะ ก็เลยเอาสลากกินแบ่งมาซื้อไว้นะคะ ซื้อไว้แล้วก็ฝันว่าได้นึ่งข้าวนะคะ สลากกินแบ่งอยู่ตรงนี้นะคะซื้อไว้มีซ้ำนี่นะคะ มี 62 26 95 59 นะคะ 5995 นี่เป็นทะเบียนรถนะคะ 2662 นี่พอยอดว่อนฝันว่านกสองโตวนะคะนนทิยาตี 2662 นะคะ ซื้อไว้แล้วก็ฝันว่าได้นึ่งข้าวนะคะ คืนเดียวหนึ่งสองรอบนะคะ แต่ว่าหนึ่งบ่หลายหนึ่งน้อยๆนะคะ ก็เลยมั่นใจว่าเลขน่าจะเข้าแล้วนะคะ สรุปว่านนทิยาซื้อไว้มีเลข59 95 26 62 นะคะ ตัวที่เน้นนะคะ ตัวที่เน้นคือ5995นะคะเน้น59กับ26นะคะ ที่ตัววงกลมนะคะ ตัวที่เน้นสุดๆคือ59นะคะ แล้วก็รองลงมาก็เป็น26นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นแนวทางของนนทิยานะคะ ความฝันซื้อเลขไว้แล้วฝันดีนะคะ ฝันว่าได้นึ่งข้าวมันจะมาหรือบ่มาจะใช่บ่ใช่นนทิยาอยากจะแบ่งปันนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ นนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC สวัสดีแนวทางของนนทิยาซื้อเลขไว้แล้วฝันนะคะ ขอให้โชคดีในงวดวันที่ 1 กันยายน 2568 นะคะ